覚えてないこともたくさんあったけど、きっとずっと変わらないものがあることを教えてくれたあなたは消える消えるシルエット守り続けよう。そしたらいつの日にか何もかもを笑えるさ。ひらりとひらりと待ってるこの葉が飛んでゆく。
โอเค เหลืออีกสินะ มาไหนๆก็ไหนแล้ว ขอเกาะ meta สัก meta แล้วกันมา วันนี้ต้องเติม ลาทิ้งสายฟรี <laughs> โอเค ขอเหมาแพ็คเลยแล้วกัน กะว่าเอาแค่แพ็คหนึ่งแต่ไม่เอาแล้ว ขอแบบทีเดียวแบบตุ้มเดียวเลยแล้วกัน รอบนี้ขอเติมล้านเหมือนเดิม แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเค ร้านนี้ก็ใช้ได้ หวาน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  โอเค แพ็คที่เหลือก็น่าจะเหมาให้หมดเลยแล้วกัน รอบนี้ เติมเติมเติม เติมไป เติมไป โอเคแป๊บนึงนะ ผมกะว่าจะเอาแพ็ครายสัปดาห์เลยนะผม แพ็คราคา1,000 กว่าบาทนั่นแหละ แป๊บนึงนะรอบนี้ ปึ๊บ ผมไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะครับ โอเค ผมขออนุญาตนะครับผู้ชมในการ stop ตรงนี้แล้วกัน ผมคิดว่าน่าจะนานแหละ เพราะเขาบอกคิวเยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม ข้ามไปตอนที่มันเติมเสร็จนะครับผม แล้วก็ได้แพ็คเรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม โอเคนะ skip ปุ๊บ โอเคครับ สำหรับใครที่แบบอยากเติมร้านเดียวกับผม หรือว่าอยากใช้บริการร้านเดียวกับผมนะครับผมก็จะแนะนำร้านให้แล้วกันนะครับ มันว่าก็จะเป็นร้านนี้ครับผมนี่ครับผม ยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับผม บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับผม ก็รับเติมเกมมากมายนะครับผม รวมถึงเกม Seven Knights ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าลดราคาได้แบบผมค่อนข้างพอใจเลยนะครับผม แล้วก็อาจจะให้บริการช้าไปนิดนึง แต่ผมคิดว่าร้านนี้น่าจะรับประกันความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงครับผม เขาก็มีการพูดได้ว่าเกิดว่าเขาเข้ารหัสเสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนรหัสด้วยอะไรอย่างนี้ครับ การเผื่อไว้ครับ เผื่อแบบแอดมินเข้าผิดอะไรมานี้นะ ผมก็โอเค เพราะว่าเขามีการเตือนผมอะไรอย่างนี้ด้วย ผมก็ยินดีนะครับผมคิดว่าร้านนี้น่าจะให้บริการผมได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ โอเค ซึ่งก็ถือว่าใครที่แบบอยากเติมร้านเดียวผมก็ถือว่าใช้บริการได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ผมก็อย่าลืมไปเติมด้วยนะครับผม ก็ตอนเวลาเติมแล้วปุ๊บอย่าลืมเขียนว่า เติมเกมยาดานะครับผมก็นั่นแหละครับ ก็อย่าลืมด้วยล่ะโอเค โอเคครับคุณผู้ชมผมเองก็เติมแพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแน่นอนว่าแพ็คที่ผมเติมก็เหมามานะครับแล้วก็แพ็ครายสัปดาห์นะที่ผมไปกดก่อนล่าสุดนะนั่นแหละก่อนหน้านั้นก็คือผมแอบไปกดมา และก็ ไปกดมาผมตอนนี้คือผมเองก็ได้เพิ่มไปเลยตอนนี้นะผมประมาณ4/20นะตอนนี้นะครับผมเองก็จะมากดสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะขอยืนมุมดีๆก่อนนะโอเค3แพ็คนะครับผมราคาประมาณ760 บาทนะครับผมก็ถือว่าถูกมากๆเลย โอเคไป เติมผ่านทางร้านนี่ก็ผมก็จะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมเราจะได้เติมกว่า ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนี่โอเคเรากดอันนี้ก่อนนะครับผม10 ครั้งโอเค ถูกๆหวานๆยวนๆไป อุ้ยสัตว์ฟ้า อุ้ยสัตว์ฟ้า ว้าว โอเคเรากดนี่หน่อยแล้วกัน มา วันนี้แหละครับผมขอเกาะ meta สัก meta นึงแล้วกันแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นสัตว์ เลี้ยงแดงบวกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นสัตว์แดงธรรมดาคืออันนี้ตัดสินเลยครับผมคือถ้าผมได้ก่อนนะครับผมเองก็จะได้เล่น meta สัตว์เลี้ยงแดงบวกสักพักแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคนะ มา กดอันดอกแรกครับผมปุ๊บดูดิ <laughs> รอบนี้คือ ผมจัดหนักจัดเต็มนะทุกคน มา3เซเลน่า ผมว่าถ้าออกแดงอันนี้สักตัวหนึ่งอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับผมหรือจะดีอะ ว้าวเฮ้ย ออกแล้วโอเคคุ้มคุ้มคุ้มไปผมกดต่อนะครับผมจะกดแพ็คนี้ให้หมดเลยนะ แล้วว่าไอ้ที่เรียงเนี่ยอีกประมาณ30ใบเอาแบบให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยไปผสมทีเดียวนะเผื่อมีโอกาสลุ้นโอเคตอนนี้ผมมีเศษอยู่2นะครับผมและได้เศษไอรีนมาเมื่อกี้ก็ประมาณ3เศษครบแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นสัตว์แดงบวกกันผมจะได้หรือเปล่านะครับผมประมาณ2/5นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมโอเค มา มีโอเดล เซเลน่า ดูดี้ แกมเบอร์ไลท์แกมเบโล พาสมา มาเราจิ้มหนึ่งกันนี่ความสิริมงคลกดจิ้มไปเผื่อมันออกแดง แดงก็บ้าแล้วนะอันคิดอะไรอยู่ <laughs> โอเคครับผม มีโอเดล จูจู แคสเปอร์ แคสเปอร์อีกแล้วเนี่ยเซเลน่า ลีออน ไอทีออนลีออนอะไรเราลีออนมันเรซิดีวิว <laughs> โอเค วิดิโก้หมิง เซเลน่า พาสมา วันเดอร์ จูจู โฮเซตเหรอผมว่าไม่น่าจะได้สัตว์แดงแล้วตอนนี้ผมหวังน้อยมากตอนนี้คือมันออกน้อยผมโอกาสออกประมาณ 0.5 เองมั้งก็ถือว่าน้อยมากเลยแต่ได้มาตัวหนึ่งก็โอเคทุกคน โอเคมาเรามาวัดดวงกันดีกว่าผมจะได้หรือไม่ได้นะโอเคมันไม่ออกแล้วโอเควานเดอร์นะครับโอเคผมขออนุญาตพาทุกคนไปผสมก่อนแล้วกันมา ดอกนี้บอกไปเลย ได้หรือไม่ได้โอเค 3 อันหนึ่งเราต้องใช้สูตร นี่สูตรนี้ เผื่อได้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะโอเค ถ้าได้ผมขอกรอบ meta สัก meta นึงแล้วกันเพราะว่าสัตว์แดงบวกเนี่ยคือถึงแม้เขาจะมีเรื่องการอัปเดตเข้ามาให้แต่ว่าผมขอไปก่อนเลยจังหวะนี้ ไปเลยคือตัวอะไร อะไรตัวอะไรอ่ะเฮ้ยคริสฮูเฮ้ยคริสฮู ได้สัตว์คิดครับผม yes ได้เกาะ meta แล้วโว้ยโอเคสัตว์คิดกับผมประมาณ2/5นะทุกคนก็ถือว่าประมาณนี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปผสมเพิ่มดีกว่านะครับโอเคเพราะว่าผมกะว่าจะผสมให้หมดเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เศษก็ยังเหลือนะโอเคเดี๋ยวผมผสมให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมประมาณ10 15 16เศษนี่แหละผมไม่แน่ใจนะโอเคผมขอขึ้นสัตว์เลี้ยงก่อนครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงฟ้า ก่อนโอเค2ตัวสวย มาผม13เศษโอเค ผสมเลยครับเพิ่มโอ้ได้สัตว์เศษ1โอเคเราผสมให้หมดเลยครับ โอเค น่าจะไม่มี น่าจะไม่ได้โอเคผมก็น่าจะเปิดแพ็คอีกนิดหน่อยครับเพื่อการันตีสัตว์แดงตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ผมจะมีโอกาส ถ้าเขาแจกเศษใช่ไหมปุ๊บผมจะมีโอกาสสุ่มได้รอบโอเคทุกคนผมเองก็น่าจะไปนะครับผมโอเคถือว่าวันนี้ประมาณนี้แล้วกันทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับ